น้องเซย่า
โอเค
ถ้ารู้สึกขนหัวลุกตรงไหนอะบอกพี่
ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ
ทำไมมีเซนส์หรอ
ไม่ได้มีเซนส์ค่ะแต่ตอนนั้นหนูนั่งทำโปรเจกต์ตอนแบบตี 2ได้ยินเสียงสวดมนต์ข้างหลังตอนแรกหนูก็ไม่คิดอะไรเพราะมันแบบเหมือนเสียงไกลใช่ไหมคะแล้วพอหนูลุกขึ้นมาหนูจะปิดผ้าม่านอะเสียงมันอยู่ตรงนี้เลยอะแบบ
ฮะ
ได้ยินแต่เสียง
เป็นเสียงสวดมนต์แบบฮัมอย่างเงี้ย
เป็นเสียงละหมาด
เซย่าไม่ต้องทำไม่ต้องจำลองลูกพอจำลองแล้วขนมันพรึบขึ้นมา
แต่ ไม่ ก็เลยรีบวิ่งเลย
วิ่งเลย
วิ่งขึ้นข้างบนเลยค่ะ
แสดงว่าเกิดขึ้นมาไม่นานนี้
อุ้ย2 อาทิตย์เองค่ะ
เออใช่ใช่
อ๋อช่วงที่
วันที่ราหูอ่ะ
นั่นแหละวันนั้นเลยใช่
เขาไหว้ราหูกัน
มิติมันจะเปิดถึงกันหมด
เอาแล
วันนั้นเลยใช่คืนนั้นเลย
้ ว คุยเรื่องนี้กับคุณพีททองเจือคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเชื่อเรื่องสิ่งแปลกปลอมจากนอกโลกหรือไม่
เดี๋ยวคนละรายการ
ถ้าอยากรู้เรื่องราวของบ้านทองเจือที่มีอะไรลี้ลับอยู่อย่าลืมติดตามนะครับกดไลค์กด Subscribe ในช่อง One Playground ครับ
ถ้าอยากดูเต็มๆนะครับว่าจะขนลุกขนพองขนาดไหนนี่เลยครับคลิกเลย
สถานที่เราไม่บอกนะฮะชื่อคนเราไม่บอกนะฮะ
ไม่บอกหน้ากันเต็มอยู่นี่นี่
<laughs>